วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ สามสิบเจ็ด คู่ระหว่างปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซทีมอันดับที่ สิบสาม ของตาราง เปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทีมยักษ์หลับปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมอันดับที่ เก้า ของตารางคะแนน ทั้งสองทีมจะลงสนามดวลแข่งกันในช่วงดึกของคืนวันพุธที่ สิบเก้า พฤษภาคมเวลาตีหนึ่งตรง หรือเข้าสู่เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทย ที่สนามเชลเฮิร์สพาร์คณประเทศอังกฤษ เจ้าถิ่นปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซโดยการคุมทีมของกุนซือกัวเท่ารอยฮัสซันที่ส่อแววอำลาทีมหลังจากหมดสัญญาในซีซั่นนี้ เกมนัดที่แล้วไว้ลายเปิดบ้านแซงชนะสิงห์มหาแอสตันวิลล่า สามสอง เก็บ สาม แต้มเต็ม รวมของเก่ามี สี่สิบสี่ คะแนนจาก สามสิบหก นัดที่ลงสนามอยู่อันดับที่ สิบสาม ผลงานโดยรวมทรงตัว สถิติ ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง นัดแพ้ สาม นัด ทางด้านความพร้อมนักเตะก่อนลงสนามบาดเจ็บอื้อไล่ตั้งแต่นาธานเฟอร์กูสัน เจมส์แม็กอาเธอร์ มามาดูซาโก คอนเนอร์วิกแฮม นาธาเนลคาย ลูก้า มิลิโวเยวิช และแพทริกฟานแอนโฮล ส่วนทางฝั่งทีมเยือนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าฤดูกาลนี้ทำผลงานได้อย่างสุดผิดหวังอย่างยิ่งไม่ได้ลุ้นอะไรสักอย่าง แถมหนทางไปลุยศึกยูฟ่ายูโรปาลีกยังมีความเป็นไปได้ยากอีกด้วย แต่เกมล่าสุดพวกเขาบุกไปเฉือนชนะแบบหือจับต่อเชลซีอลิร่วมกรุงด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ปัจจุบันรั้งอันดับที่ เก้า ของตารางมี ห้าสิบห้า คะแนน จากการลงสนาม สามสิบหก นัด สถิติ ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ หนึ่ง นัด ทางด้านความพร้อมของนักเตะก่อนลงสนามจะขาดกรานิตชาก้า เอ็กตอร์เบเยลิน และดาวิดลุยส์ สำหรับสถานการณ์ของทั้งสองทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นนี้เริ่มจากคริสตัลพาเลซฤดูกาลนี้ถือว่าไม่ดีไม่แย่ ทรงทรงตัว อาจจะไปทางแย่นิดหน่อย ส่วนโปรแกรมที่เหลือก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้ว ซึ่งหลังจากฤดูกาลนี้น่าจะมีการเปลี่ยนตัวกุนซือ รวมถึงนักเตะหลายรายจะหมดสัญญา ก็น่าจะต้องยกเครื่องกันใหม่ ส่วนเกมนี้ไม่มีอะไรมากขอไม่แพ้ในบ้านเป็นพอ ส่วนทีมเยือนอาร์เซนอลทำร้ายหัวใจแฟนบอลได้อย่างต่อเนื่องแม้เกมล่าสุดจะเอาชนะเชลซีมาได้ แต่ก็เล่นในสนามสู้ไม่ได้เลย แทบจะสถาปนาตัวเองเป็นทีมกลางตารางไปเสียแล้ว แต่ทางทฤษฎีของพวกเขายังมีลุ้นจบอันดับได้สิทธิ์ยูโรป้า แต่ตัวเองก็ต้องชนะทุกเกมที่เหลือ รวมถึงต้องแช่งทีมอื่นๆอีก ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะได้ไป ส่วนฟอร์มการเล่นผีเข้าผีออกเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ เท่ากับว่าทีมไหนไม่มีทีมไหนเหนือกว่าใครมากนัก สำหรับอัตราต่อรองของบอลคู่นี้ออกมาราคาได้สุดโหดยกให้อาร์เซนอลต่อหนึ่งลูก นั่นหมายความว่าอาร์เซนอลต้องยิงสองลูกขึ้นไปถึงจะกินเต็ม ซึ่งดูแล้วเป็นไปได้ยากเหลือเกินสำหรับอาร์เซนอลในช่วงนี้ ถ้าขาแฟนบอลพรีเมียร์ลีกคิดว่าพวกเขาจะยิงได้เกินสองลูกในเกมนี้ แถมยังเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้อีกด้วย แม้คริสตัลพาเลซจะดูเป็นทีมเล็กกว่า แต่พวกเขาคงไม่น่าจะแพ้เยอะขนาดนั้น ดีไม่ดีจะเสมอหรือชนะด้วยซ้ำ อย่าฝากความเสี่ยงไว้ที่อาร์เซนอลเลยทางทีมงานวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าขอเพิ่มความมั่นใจให้อยู่ทีมรองคริสตัลพาเลซจัดดีกว่าครับผม